แรงบันดาลใจพลังไร้ขีดจำกัด Motivation Thailand สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้นะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมอยากจะพูดถึงวิธีที่เราจะสร้างความสำเร็จของเรานะครับ โดยผ่านทางการใช้กฎแรงดึงดูด เป็นแนวคิดนะครับที่จะนำพาเราไปสู่ขั้นตอนสู่ความสำเร็จนะครับ โดยการสร้างภาพแห่งความสำเร็จของเราให้มันชัดเจน โดยการใช้กฎแรงดึงดูดนะครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตในหลายๆด้านในชีวิตของเรานั้นนะครับ วิธีที่จะนำพาหรือวิธีที่จะใช้กฎของแรงดึงดูดกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับ สามารถสร้างความสำเร็จให้กับเราได้ ด้วยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด ทุกสิ่งที่คุณต้องการทุกสิ่งที่คุณจะได้รับขอเชื่อได้รับนะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดถึงการสร้างจิต การสร้างภาพ การสร้างสิ่งที่มันเป็นอนาคตของเราให้มาอยู่ในปัจจุบันให้มันเกิดภาพที่ชัดเจน และสิ่งนี้มันจะสามารถดึงเอาพลังของจักรวาล และมันจะช่วยให้เราสร้างอยู่บนคลื่นความถี่ของระดับไวบเรชันเดียวกันกับจักรวาลนะครับ ผมอยากให้เรามองภาพและคิดแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจินตนาการนะครับ มันจะเกิดขึ้นที่ความคิดของเราที่สมองของเรา และหลังจากนั้นให้มันไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณมีความปรารถนา อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการนะครับ มันต้องสร้างขึ้นที่ความคิดของเรา สร้างขึ้นที่จิตใต้สำนึกของเรา เป็นสิ่งที่มันอยู่ลึกๆ ที่มันเป็นความปรารถนาอยู่ในใจของเรานะครับ ฉะนั้นคุณต้องทำให้มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวเราก่อน การที่มันจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานั่นก็คือ ให้เราย้ำคิดย้ำทำ เพื่อให้มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เข้าไปอยู่ในความคิดของเรา คุณรู้ไหมครับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างอะไรที่มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราแล้วนะครับ แม้กระทั่งฝัน มันก็จะฝันเกี่ยวกับเรื่องนั้น เพราะสิ่งนี้มันออกมาจากจิตใต้สำนึกของเรา พยายามสร้างภาพจินตนาการของตัวเรานะครับ ให้มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวคุณ เวลาที่คุณฝันนะครับ มีความฝันคุณก็จะฝันถึง เวลาที่เรานอนหลับหรือฝันไปนะครับ มันจะดึงไปเอาความทรงจำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราออกมา เมื่อคุณมีสิ่งที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะ มันจะมีสองสิ่งที่มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา นั่นก็คือเวลา จิตใต้สำนึกของเรามันจะเปิดรับ มันจะมีอยู่สองสิ่งเท่านั้นนะครับหนึ่งคือช่วงเวลาที่คุณ เกิดความรู้สึกประทับใจหรือดีใจ คุณจะจดจำสิ่งเหล่านั้นได้ และนั่นหมายความว่าจิตของคุณเปิดและ มันจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ เขาเรียกว่าความประทับใจ และสิ่งที่สองจิตเราจะถูกเปิดเช่นเดียวกันนั่นก็คือ เวลาที่คุณตกใจ เวลาที่คุณเกิดความรู้สึกกดดัน อาจจะเป็นเรื่องที่เจ็บช้ำ อาจจะเป็นเรื่องที่มันเสียใจอย่างสุดซึ้ง สิ่งเหล่านี้จิตใต้สำนึกของคุณมันจะถูกเปิดเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเหตุผลนะครับ หลายๆคนมักจะจำเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่อง ที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจที่สุด มันจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา สองสิ่งนี้เท่านั้นเองนะครับ นั่นก็คือเรื่องที่มันเกิดความประทับใจ และสิ่งที่มันเป็นเรื่องความเสียใจหรือเรื่องกดดัน อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรานะครับ ฉะนั้นมันไม่มีแนวคิดที่มันคลุมเครือที่เราจะสามารถจดจำมันได้ อะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่เราไม่สามารถจดจำได้นะครับ มันจะจดจำไม่ได้ ที่มันคลุมเครือที่มัน มันรู้สึกว่าเอ๊ะเราจำเหตุการณ์เหล่านั้นไม่ได้ในอดีตของเรา เพราะจิตใต้สำนึกของเราไม่ได้ถูกเปิด ฉะนั้นคุณต้องสร้างความประทับใจให้กับตัวคุณเอง เพื่อที่จะให้มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกและจิตใต้สำนึกมันจะเปิดรับสิ่งเหล่านั้น และมันไม่เพียงพอสำหรับสิ่งนี้นะครับทุกคน และเมื่อคุณเข้าใจแบบนี้แล้วนะครับ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้โดยผ่านทางอะไรครับ โดยผ่านทางการใช้กฎแรงดึงดูด และเมื่อเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะครับ มันจะเป็นเรื่องที่มันง่ายและเป็นเรื่องที่ เราคาดไม่ถึงนะครับ เพราะความสำเร็จเหล่านั้นมันเกิดขึ้นโดยการใช้พลังของกฎแรงดึงดูด และสิ่งที่มันจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนั้น เราต้องมีความปรารถนา ในหนังสือเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดนะครับของดอกเตอร์นโปเลียนฮิลนะครับ เขาได้พูดถึงเกี่ยวกับความปรารถนานั่นก็คือ desire คำว่า desire นะครับฝรั่งก็ใช้คำนี้เป็นคำที่ทรงพลังมากๆ มันเป็นคำที่มันออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจเป็นความปรารถนา ที่ออกมาจากความรู้สึกที่มันทรงพลังมากๆ ฉะนั้นเวลาเรามีความปรารถนาต้องการที่จะประสบความสำเร็จ มันต้องออกมาจากความรู้สึกลึกๆเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ฉะนั้นทุกคนต้องสร้างความปรารถนาให้กับตัวเราเอง และผมอยากจะบอกนะครับว่ามันไม่เพียงพอนะครับ หากคุณจะมีเพียงแค่ ความปรารถนา ฉะนั้นคุณต้องสร้าง ความรู้สึกอารมณ์ร่วมนั่นก็คือสร้างภาพแห่งความสำเร็จนั้นในใจของเราทุกๆคน ทุกคนสามารถทำสิ่งนี้นั่นก็คือสร้างความปรารถนาให้กับตัวเราเองและ สร้างภาพแห่งความสำเร็จให้กับตัวเราเอง มันกำลังเปรียบเสมือนกับว่าเรากำลังส่ง คลื่นเหล่านี้ไปยังจักรวาลเรากำลังติดต่อไปยังจักรวาล ฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเรากำลังส่งข้อความนี้ไปยังจักรวาล เปรียบเทียบได้ว่าเรากำลังส่ง เมสเสจไปยังจักรวาลเรากำลังติดต่อเรากำลังคอไปที่จักรวาลแล้วเรากำลังโทรศัพท์ไปที่จักรวาล โดยการ ใช้อะไรครับ เวลาเราต้องการติดต่อใครบางคนที่อยู่ห่างไกลเราจะใช้โทรศัพท์หรือว่าใช้สื่อโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์ แล้วเวลาที่คุณจะติดต่อกับจักรวาลล่ะคุณจะทำอย่างไรคุณจะใช้อินเทอร์เน็ตหรอ ใช่แล้วนะครับคุณต้องใช้อินเทอร์เน็ตแต่อินเทอร์เน็ตมันคือระบบคลื่นที่มันไร้สาย การติดต่อผ่านทางโทรศัพท์มันคือคลื่นมันคือเว็บมันคือความถี่ เช่นเดียวกันเราสามารถที่จะส่งคลื่นของเราความถี่ของเราความถี่ของเรามันคือความปรารถนา ส่งไปยังระบบของจักรวาล หรือสวรรค์นั่นเองผมอยากจะเรียกให้มันมีความหมายเรียกว่าให้มันดูแบบ เข้าใจแบบภาษาคนไทยส่งไปยัง สวรรค์ จักรวาลก็คือสวรรค์ คือคลังของสวรรค์ คุณสามารถที่จะเปิดคลังเหล่านั้นได้หากคุณรู้รหัสหากคุณรู้เคล็ดลับหากคุณรู้บางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะ เปิดประตูของสวรรค์หน้าต่างสวรรค์นั้นนั่นก็คือสร้างความปรารถนาของคุณนะครับมันคือคีย์ ฝรั่งก็ใช้ว่ามันคือคีย์มันคือกุญแจ ทำไมคนเราเวลาเราพูดถึงคีย์หรือว่ากุญแจเรา เรามักจะมองข้ามมัน ฝรั่งของเขารู้เลยนะครับว่าถ้ามันคือคีย์มันคือกุญแจมันคือความสำเร็จ ฉะนั้นให้เรามองแบบคนที่ประสบความสำเร็จเราจะประสบความสำเร็จ สร้างความปรารถนาให้ตัวเราเองนะครับนั่นมันคือคีย์มันคือกุญแจที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จแล้วจากนั้นสร้างภาพจินตนาการในความฝันของคุณนะครับ และผมอยากจะเสริมและเพิ่มเติมนะครับเวลาที่คุณสร้างภาพแห่งจินตนาการสร้างภาพแห่งความสำเร็จ สร้างสิ่งที่คุณปรารถนาตามที่คุณต้องการนะครับ มันมีความใกล้เคียงกันระหว่าง การสร้างภาพแห่งความสำเร็จหรือว่าสร้างภาพแห่งจินตนาการนะครับ กับคำว่าเพ้อฝัน ทุกคนครับมันมีความใกล้เคียงระหว่างที่คุณกำลังเพ้อฝัน หรือว่าคุณกำลังสร้างภาพแห่งความสำเร็จมีหลายคนที่มักจะผิดพลาดหลายคนที่ไม่เข้าใจนะครับ คิดว่า มันคือความเพ้อฝัน ทุกคนครับผมอยากจะแชร์และแบ่งปันแบบละเอียดใน อี พี นี้นะครับใครที่เข้ามาฟังใน อี พี นี้นะครับคุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากขึ้นระหว่างการ สร้างภาพแห่งความสำเร็จกับการ ที่คุณกำลังใช้ความคิดแบบเพ้อฝัน ทุกคนครับ เวลาคุณต้องการที่จะพยายามทำอะไรตามความปรารถนาของเรานะครับ เขาเรียกว่าเวลาที่เราเห็นลูกของเราหรือว่าเห็นเด็กๆใช่ไหมครับ เขามีความต้องการและเขาอยากจะได้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ เขามีความปรารถนาเขาอยากจะได้มัน และก็จะทำทุกวิธีทางเพื่อให้ได้มันมา ถ้าคุณใช้ความความพยายามของเรานะครับ เหมือนกับเด็กๆเหล่านั้นนะครับ ที่มีความปรารถนา เขาจะส่งเสียงร้องแบบโอ้โห ถ้าไม่ได้ดังใจนะครับ ก็จะร้องไห้ฟูมฟาย ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้มันมา เพื่อเป็นการบ่งบอก เพื่อเป็นการแสดงออกว่าเขาต้องการมัน และพอเขาได้นะครับ เขาจะเงียบทันทีเลย ทุกคนครับ ถ้าคุณต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างจักรวาลนะครับ คุณกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้จักรวาลจักรวาลนะครับ รับรู้ถึงความปรารถนาของเรา ความต้องการของตัวเรา ความคิดของเรานะครับจำไว้นะครับว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องทำให้มันสอดคล้องกับจิตใต้สำนึกของเรา คุณต้องรู้และชัดเจนนะว่าคุณมีความปรารถนาอะไร แค่หนึ่งอย่างนะครับ อย่าเอาหลายอย่างนะครับ โฟกัสไปที่เรื่องเดียวก่อน หากคุณมีความต้องการหลายๆอย่างนะครับ ให้คุณลำดับโฟกัส ความต้องการ มันคือตอนนี้เวลานี้คุณต้องการมัน ทุกคนครับนี่คือเคล็ดลับ โฟกัสมันที่เรื่องเดียวก่อน ที่สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนามากที่สุดและต้องการตอนนี้ now มันคือ now แน่นอนเราอาจจะมีหลายๆความปรารถนาแน่นอนเราอาจจะมีหลายๆสิ่งที่เราอยากจะได้ แต่คุณต้องโฟกัสกับมันก่อน ความต้องการของคุณคืออะไรและมันแน่นอนและมันชัดเจน และคุณไม่มีทางที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ หากคุณไม่โฟกัสกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตของเรา คุณจะไม่มีทางที่จะร่ำรวยได้ และคุณจะไม่มีทางที่จะเป็นคนที่เป็นคนที่มั่งคั่งได้ หากคุณไม่เพิ่มพลังที่มันสร้างสรรค์โดยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเรา ด้วยวิธีที่มันเรียบง่ายโดยการใช้กฎแรงดึงดูด และนำไปปฏิบัติโดยการส่งความปรารถนาของเรานะครับ ที่มันเป็นความปรารถนาที่มันถูกส่งออกไป และเวลาที่มันถูกส่งออกไปนะครับ มันเป็นอิสระ มันชัดเจน ความปรารถนาที่มันคลุมเครือ มันคือความเพ้อฝัน เพราะมันไม่ชัดเจน สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องได้รับ สิ่งที่คุณต้องสร้างภาพแห่งความสำเร็จคุณต้องชัดเจนตามความปรารถนาของคุณ และคุณเชื่อว่าคุณจะได้รับมัน ความสำเร็จที่ปราศจาก การลงมือทำความสำเร็จที่ปราศจากสิ่งที่เป็นความปรารถนาที่มีแรงกระตุ้น เปรียบเทียบเหมือนกับเรือนะครับ คุณกำลังนั่งอยู่บนเรือ และคุณก็แล่นออกไปท่ามกลางแม่น้ำที่มันกว้างใหญ่ ลองคิดภาพในใจดูนะครับว่าคุณจะไร้ทิศทางมาก เพราะคุณจะไม่รู้ว่าคุณกำลังเดินทางไปที่ไหน หากคุณไปที่ช่องจำหน่ายตั๋วเครื่องบิน ช่องจำหน่ายตั๋วรถโดยสารหรืออะไรก็แล้วแต่ คนถามก็จะถามว่าคุณจะไปไหน เพื่อที่จะซื้อตั๋วนั้น ทุกคนครับ คุณต้องชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการที่จะไปที่ไหน คุณต้องมีภาพในใจว่าคุณต้องการจะไปที่ไหน เป้าหมายของคุณโฟกัสของคุณความปรารถนาของคุณ สิ่งที่มันอยู่ในใจของคุณมันต้องไม่เป็นเพียงแค่ความคิดเพ้อฝัน คุณต้องไม่ทำให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นในชีวิตของเราโดยการเพ้อฝัน ใช้ชีวิตแบบเพ้อฝันไม่ใช่การสร้างภาพแห่งความสำเร็จ มันเปรียบเทียบได้ว่าคุณกำลังมองไปที่แม่น้ำที่มันกว้างใหญ่ แต่คุณไม่เห็นทิศทางในการเดินทางของคุณ และแน่นอนนะครับ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันกว้างใหญ่มันเกินความสามารถของเรา คุณสามารถกำหนดเวลาพิเศษสำหรับเราในการทำสิ่งเหล่านี้นะครับ นั่นก็คือใช้จินตนาการภาพแห่งความสำเร็จของเรา สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องรู้ว่าอะไรคือความต้องการของคุณ และมันอยู่ในความคิดของคุณ อยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา คิดถึงมันบ่อยๆ ฝันถึงมันบ่อยๆ ใช้เวลา ใช้เวลานะครับ ทุกครั้งที่คุณว่าง ทุกครั้งที่คุณกำลังมอง ทุกครั้งที่คุณกำลังใช้ความคิดอะไรต่าง คิดถึงโฟกัส และพยายามจดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการ ให้มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา และเมื่อใดก็ตามที่คุณฝันนอนหลับแล้วคุณก็ตื่นขึ้นมาแล้วคุณก็ฝันถึงเรื่องนั้น นั่นแหละมันกำลังเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวเราแล้ว อะไรที่มันเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ มันคือสิ่งที่มันชัดเจนมากๆ หลายๆคนไม่สามารถที่จะเปิดจิตใต้สำนึกของตัวเองได้ เพราะมันคิดหลายเรื่อง จนกระทั่งร่างกายสมองของเรามันก็สับสน มันก็พยายามผลักดันสิ่งเหล่านั้นออกก็ไม่รู้ว่าจะเปิดรับตัวไหน ฉะนั้นฝึกสมาธิของคุณฝึกที่จะเปิดจิตใต้สำนึกของเรา โดยการสร้างภาพแห่งความสำเร็จ ฉะนั้นคุณเห็นไหมครับว่าไลฟ์โค้ชหรือว่าคนเก่งๆหลายๆคนที่เป็นอาจารย์พวก master นะครับ ด้านกูรูระดับโลก เขาพยายามที่จะใช้ภาพแห่งความสำเร็จ เวลาคุณไปฟังพอดแคสต์ต่างๆมากมาย คุณอาจจะเคยฟังมาแล้ว แต่คุณไม่เคยเข้าใจอย่างถ่องแท้หรือว่าอย่างลึกซึ้งนะครับว่าการสร้างภาพแห่งความสำเร็จนั้นมันเป็นแบบไหนและอย่างไร ฉะนั้นเวลาคุณฟังพอดแคสต์ฟรีนะครับ เขามักจะไม่ค่อยพูดถึง เขาเพียงแค่บอกคุณว่า ให้คุณไปสร้างภาพจินตนาการแห่งความสำเร็จ ฉะนั้นเวลาคุณต้องการเข้าใจอย่างลึกซึ้งคุณจะต้อง มีค่าใช้จ่ายในการเรียนนั่นก็คือเข้าไปศึกษาคอร์สสัมมนาต่างๆ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น แต่ใน อี พี นี้ผมจะขยายความเข้าใจให้กับพวกเรา ผมเชื่อว่าเราหลายๆคนน่าจะเริ่ม มองเห็นภาพออกแล้วล่ะนะครับ ใครที่ติดตาม ในช่องของ Motiversity Thailand นะครับ คุณสามารถจะเรียนรู้เรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดได้ อาจจะ เพิ่มระดับความเข้าใจของเรามากขึ้นนะครับ ระหว่างการสร้าง ภาพแห่งความสำเร็จการเพ้อฝัน และคุณต้องเข้าใจนะครับว่าคุณต้องเปิดจิตใต้สำนึกของคุณ และคุณต้องไม่สนใจในเรื่องอื่นๆ และคุณต้องไม่คลุมเครือกับเรื่องอื่นๆ ที่มันอาจจะทำลายโฟกัสของเราในการคิดหลายเรื่องนะครับ ฉะนั้นหากคุณมีความปรารถนาที่จะร่ำรวย นั่นไม่ใช่เรื่องผิดนะทุกคน ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว ไม่ใช่เรื่องที่อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นเรื่องอาจจะบอกว่า เราต้องมองนะครับว่าเรา สามารถมีความคิดมีความปรารถนาที่จะร่ำรวยได้ เราต้องสามารถคิดว่าเราสามารถที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งได้ ฉะนั้นให้เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้าย หากคุณจะเป็นคนรวย อย่าไปมองภาพว่าคนรวยคือคนที่ขี้โกงนะครับ ฉะนั้นคุณอย่าไปมองคนรวยว่าเป็นคนที่ไม่ดี คุณต้องมองว่าคุณสามารถเป็นคนรวย เป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนดี เพราะเวลาคุณมีเงินมีความร่ำรวย คุณสามารถบริจาค และสามารถช่วยคนอื่นๆอีกมากมาย คุณสามารถช่วยลูกของคุณได้ คุณสามารถช่วยครอบครัวของคุณได้ คุณจะสามารถทำบางสิ่งบางอย่างในการบริจาคให้เงินการกุศล ต่างๆมากมายโดยผ่านทางความร่ำรวยของเรา ฉะนั้นเวลาคุณเป็นคนร่ำรวย คุณสามารถที่จะเป็นคนดีได้ด้วย อย่าไปมองภาพว่าคนที่ร่ำรวยต้องเป็นคนที่ขี้โกง ต้องเป็นคนที่แบบเอารัดเอาเปรียบเสมอไปนะครับ คุณต้องเปลี่ยน mindset ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ทุกคน พูดมาก็เพลินเหมือนกันนะครับทุกคน แล้วผมอยากจะจบใน อี พี นี้นะครับ พยายามสร้างความปรารถนาของเรานะครับ หากคุณต้องการที่จะปรารถนาที่จะเป็นคนที่ร่ำรวย หากคุณปรารถนาที่จะเป็นคนที่มั่งคั่ง และจำไว้ว่าคุณมีค่าพอที่จะเป็นคนรวย จุดประสงค์ของคุณเป็นเหมือนกับแม่เหล็ก ที่มันดึงดูดเงิน จำไว้นะครับว่าจุดประสงค์ของคุณความปรารถนาของคุณนะครับ เป็นเหมือนกับแม่เหล็ก มันจะดึงดูดเอาสิ่งนั้น เช่นเดียวกันนะครับ ความต้องการของเราเป็นเหมือนกับแม่เหล็ก โฟกัสกับมันนะครับ จะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันจะทำให้ไขว้เขไขว้เขวนะครับ แม่เหล็กมันจะดึงดูดเอาบางสิ่งบางอย่างที่มันใช่เท่านั้น ความสำเร็จที่คุณปรารถนาที่คุณต้องการ ความร่ำรวย ความปรารถนาที่คุณต้องการนะครับ ให้มันเป็นเหมือนกับแม่เหล็ก โฟกัสกับมันดึงดูดสิ่งที่มันเป็นความร่ำรวยเท่านั้น และแน่นอนว่าถ้าหากคุณทำเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราได้สำเร็จนะครับ ทุกคนผม confirm และยืนยันนะครับว่า มันคุ้มค่ากับการที่คุณพยายาม ทำตามคำแนะนำที่ผมได้แชร์และแบ่งปันไปแล้วนะครับ วิธีที่เราจะนำเสนอ ต่อระบบจิตใต้สำนึกของเราที่เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนดี เป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระ คุณสามารถสร้างภาพที่มันชัดเจนและมันชัดเจนมากขึ้น ยิ่งมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จเหล่านั้นมากขึ้น และมันยิ่งแข็งแกร่งในความสำเร็จของคุณ ยิ่งมันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ภาพและเหตุการณ์เหล่านั้น มันยิ่งถูกส่งมาจากจักรวาล มันกลายเป็นเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้ ในอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้า ยิ่งมันทำให้มันชัดเจน มันยิ่งจะเกิดขึ้น ความปรารถนาของเรามันเป็นยิ่งกว่าความปรารถนาของเรา มันเป็นมากกว่าความเพ้อฝันของเรา และมันแข็งแกร่งมากๆ นี่คือความแตกต่าง ระหว่างความปรารถนาที่เป็นแรงกล้า ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความคิดเพ้อฝัน และสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องยึดเหนี่ยวจิตใจของเรา เราต้องแน่วแน่ เราต้องโฟกัสกับมัน มีบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการ แต่เราต้องสร้างภาพให้มันชัดเจน และทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่คุณทำ และคุณจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่คนเพ้อฝัน แต่คนที่มีความปรารถนาคือคนที่มีอำนาจที่ชัดเจนในการแสดงต่อจิตใต้สำนึกของเรา และมันคือเบื้องหลังของจิตใต้สำนึกของเรา และมันคือจุดประสงค์ที่เราต้องการ และนี่คือศรัทธาที่ทรงพลัง มันคือพลัง มันคือความปรารถนา และความฝัน ภาพที่มัน อยู่ในใจของคุณมันจะเกิดขึ้น และมันก็ไม่อยู่ไกล มันอยู่แค่เอื้อม ฉะนั้นคุณต้องสร้างให้มัน คุณต้องดึงมันเข้ามาทุกๆวัน ทุกๆวัน ให้มันเข้ามา กลายเป็นภาพแห่งความสำเร็จ กลายเป็น ภาพที่มันเกิดขึ้นในเหตุการณ์ในชีวิตของเรา และมันจะเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณ ลองสังเกตดูนะครับ ว่าเมื่อคุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่าง ที่กำลังเข้าใกล้ความสำเร็จ เหตุการณ์เหล่านั้นมันกำลังจะเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณ และคุณพยายามต้องเปิดรับมันมากขึ้น คุณต้องทำให้มันแข็งแกร่งมากขึ้น และทำให้มันชัดเจนมากขึ้น เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา แต่เราต้องไม่กดดันตัวเอง อันนี้อย่าลืมนะครับทุกคน การที่คุณจะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่แห่งความคิดของคุณ คุณต้องสร้างบ้านแห่งความสำเร็จของคุณ โดยให้มันเกิดขึ้นอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วเราจะเจอกันใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จโดยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด และคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและทุกสิ่งที่คุณต้องการ ทั้งหมดนี้โดยผ่านทางช่อง Motiversity Thailand สวัสดีครับ